สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กับทำนองรักกังวานแดนดินค่ะสำหรับ episode นี้เรามารู้จักจินชิวฟางกันนะคะ ว่ามีความสำคัญอย่างไรในเรื่องทำนองรักกังวานแดนดินนะคะ ความจริงนะคะเกี่ยวกับจินชิวฟางนั้นถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วในส่วนของละครนะคะ แล้วก็มันไปเกี่ยวข้องกับความลับของราชวงศ์นะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องโดยที่โอ้โหค่ะ เป็นโบนัสนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดของทั้งเซินตู้พระเอกของพวกเราแล้วก็เหยียนชิงค่ะ เหยียนชิงนั้นนะคะ เกี่ยวข้องกับทุกคดีเลย เพราะว่านางก็ช่วยพระเอกของพวกเราในการคลี่คลายคดีนะคะ เหยียนชิงนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่ามีการปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งของผีเสื้อกลางคืนนั่นเองนะคะ ทางเซินตู้เองก็รู้สึกอยู่เสมอว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรมากกว่านี้ มันจะต้องมี last boss ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของคดีนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้เซินตู้เองก็สงสัยไปถึงเรื่องราวของพระญาตินะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในเชื้อพระวงศ์นี้แหละในราชวงศ์นี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งสามารถจะทำให้เกิดความยุ่งยากครั้งใหญ่แบบนี้ได้ค่ะ ก็พระเอกนางเอกของพวกเราในเรื่องนี้ก็มีไหวพริบดีแล้วก็ฉลาดนะคะ แต่ว่าบทบางทีบอกเลยว่าก็มีหน้าหยุมหัวเหมือนกันนะคะพอเซินตู้พระเอกของพวกเรานั้นเห็นว่าเรื่องนี้มันแบบโอ้ยอันตรายเยอะนะคะ เขาก็พยายามจะขอให้เหยียนชิงนางเอกของพวกเราเนี่ยหยุดเธอหยุดเธออะไรแบบนี้ แต่นางเอกของพวกเราก็ดื้อตาใสเลยค่ะ นางก็ไปของนางเรื่อยๆนะคะ ไม่เคยหยุดนะคะ สองสามีภรรยานี้มีความคิดเป็นของตัวเองค่ะเพื่อนๆ ทีนี้จากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆมาเจอความจริงประมาณว่าก็คาดไม่ถึงว่ามีบ่าวเนาะมีบ่าวรับใช้ทาสของตระกูลเฉินนั้น มีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยที่ใครเป็นฆาตกรอะไรประมาณนี้เหยียนชิงของพวกเราก็ต้องกำลังสืบสวนคดีนี้ค่ะ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะคะของตัวของเหยียนชิงเอง เพราะว่าเหยียนชิงเองก็โดนใส่ร้ายไปด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือทุกคนโดนวางหมากหมดเลยนะคะ ทางด้านเซินตู้พระเอกของพวกเรานั้นก็พาคนไปค้นบ้านเก่าของตระกูลเฉิน คือทำอย่างรวดเร็วมากในชั่วข้ามคืนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยตัวของเซินตู้ได้ค้นพบเบาะแสนะคะ ดังนั้นก็เลยขอให้ คนสนิทก็คือจินหลินนั้นแอบสอบสวนสืบสวนอยู่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องคอยติดตามความเคลื่อนไหวนะคะของเสียนอ๋องนั่นเองค่ะ มี episode หนึ่งหวานเรียกชื่อเสียนอ๋องเป็นซีอัน <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ คนเดียวกันเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็จากนั้นนะคะก็ทำให้พระเอกของพวกเรานั้นได้ค้นพบข้อมูลแล้วก็เอามาประติดประต่อก็เกิดเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่ทางราชวงศ์นั้นซ่อนเร้นมาหลายสิบปีแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ทุกคนนั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องย้อนกลับไปถึงเรื่องราวขององค์หญิงหรูหนิงนั่นแหละเองนะคะ ซึ่ง ตัวขององค์หญิงหรูหนิงนั้นก็มีประสบการณ์ชีวิตที่เรียกได้ว่าแบบเศร้าอ่ะเพราะว่าก็ไม่ได้อยู่เคียงข้างกับคนที่นางรักก็คืออดีตขององค์จักรพรรดินั่นเองนะคะแล้วทีนี้ก็มีความเกี่ยวข้องนะคะกับตัวคดีของจินชิวฝังเพราะว่าตัวของผู้ที่เป็นเจ้าของจินชิวฝังนั้นโดนฆ่าตายแล้วก็คดียังไม่ได้ถูเขาเรียกว่าคดียังไม่ได้โดนแก้ไขนั่นเองยังไม่มีการไขคดีแล้วก็สรุปปิดคดีนั้นไปได้อะนะคะทีนี้ตัวขององค์หญิงหรูหนิงเนาะย้อนนิดหนึ่งว่าท่านกับจักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้วเติบโตมาด้วยกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถจะระงับความรักในหัวใจของพวกเขานั่นได้นั่นเองก็เลยทำให้มีลูกด้วยกันด้วยนะคะแล้วทีนี้ก็ปรากฏว่าลูกนะคะของทั้งคู่นั้นน่ะก็มา ถูกเลี้ยงโดยไทหองไทเฮาทั้งหมดเลยก็เลี้ยงให้โตมานั่นเองนะคะแล้วตัวของลูกที่เป็นลูกขององค์หญิงหรูหนิงก็กลายเป็นว่าเป็นของ ลูกก็คือท่านเสียนอ๋องนั่นเองนะคะก็เลยทำให้องค์หญิงหรูหนิงก็มอบความรักทั้งหมดของนางเลี้ยงดูนะคะอ๋องเสียนอ๋องนั่นเองแล้วก็ที่ไม่คาดคิดนะคะก็คือณจุดนี้ก็ยืนยันแล้วนะคะว่าตัวของเหล่าบรรดาคนที่อยู่ในวังในตอนนั้นรวมทั้งพวกเหล่าพระสนมสนมอะไรทั้งหลายของอดีตฮ่องเต้นั้นก็รู้ด้วยว่าทั้งคู่นั้นนะคะก็คืออดีตฮ่องเต้กับองค์หญิงหรูหนิงอะไรแบบนี้ค่ะก็มีความรู้สึกต่อกันนะคะถ้าถามว่าลำดับชั้นนั้นองค์หญิงหรูหนิงเป็นองค์หญิงองค์ที่เท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าเป็นองค์หญิงคนโตนั่นเองก็เลยจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะแล้วก็ความอบอุ่นแล้วก็ความเป็นพี่สาวอะไรประมาณนี้นะคะก็ทำให้ผู้ชายชอบในตอนนั้นก็คือองค์อดีตจักรพรรดินั่นเองนะคะแต่ว่าเรื่องราวเนาะมันก็เกิดไปเรื่อยๆจนกระทั่งองค์หญิงหรูหนิงเองนะคะก็ต้องเสียชีวิตลงนะคะแล้วก็มีช่วงที่ท่านต้องเข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็จมอยู่กับความทุกข์ด้วยนะคะเรียกได้ว่าเกิดความฟุ้งซ่านความทุกข์ใจในหัวใจนั่นเองค่ะทีนี้นะคะตัวที่มันสำคัญก็คือว่าทำไมอยู่ๆแล้วนะคะเสียนอ๋องถึงเข้ามาเกี่ยวพันนะคะกับคดีอย่างแน่นอนก็เพราะว่าต่อมาแล้วเนี่ยท่านเสียนอ๋องนั้นนะคะก็รู้ค่ะรู้เรื่องราวนะคะขององค์หญิงหรูหนิงว่าท่านนั้นถูกใส่ร้ายไงเพราะฉะนั้นก็เลยต้องการที่จะแก้แค้นณจุดนี้นะคะความยุติธรรมอะไรไม่เอาจะแก้แค้นด้วยวิธีการของตัวเองนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าจะเอาเรื่องขึ้นศาลหรือว่าจะให้มีการตัดสินใหม่เนี่ยเขาจะไปเริ่มจากตรงไหนเพราะว่าตอนนั้นน่ะหลักฐานน้อยมากนะคะทางด้านของเซียนอ๋องไม่มีหลักฐานนั่นเองค่ะไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในตอนนั้นมันเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าตัวขององค์หญิงหรูหนิงนั้นคือถูกไป กักบริเวณเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาง่ายๆก็คือจำคุกนั่นแหละแต่ว่าคุกก็คือไม่ได้เป็นกงกงนะคะแต่ว่าไปอยู่ที่หมิงเซิงอีกทีหนึ่งก็โดนจับไปไว้ที่นั่นนะคะซึ่งณจุดนี้เองค่ะก็มันคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ว่าตัวของคดีนั้นมันจะเพิ่งมาเหมือนกับดังๆขึ้นนะคะในจุดที่ละครพวกเราเนี่ยละครนำพวกเราไปนั่นเองแล้วก็เซินตู้พระเอกของพวกเรานั้นมาเกี่ยวข้องแล้วก็ค่อยๆพบหลักฐานนะคะในคืนที่มีทาสเสียชีวิตและจากนั้นก็เหยียนชิงถูกจับนี่แหละค่ะก็ทำให้เซินตู้นั้นได้รายละเอียดมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะเพราะว่าเซินตู้นั้นจะต้องตามไปช่วยเหยียนชิงของพวกเรานั้นออกมาอย่างรวดเร็วนั่นเองเพราะว่าคนนี้ก็รักแล้วก็เป็นห่วงมากๆเลยนะคะบอกแล้วเรื่องนี้การสืบคดีการได้รับจิ๊กซองต่างๆนั้นนะคะก็ได้ความเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักเดินไปด้วยกันเลยกับการไขคดีกับเรื่องความรักของตัวพระเอกนางเอกแล้วก็ตัวละครคู่อื่นๆด้วยนะคะคู่รองก็เคมีดีเนาะคู่ของหลายหลัวจื่อนะคะกับคู่ของชุยชุยนะคะน่ารักดีนะคะแต่ว่านะคะเรื่องนี้คดีนี้มันไม่ใช่ง่ายๆแบบนี้หรอกค่ะก็มันน่าจะมีการพลิกอีกนะคะซึ่งในนิยายต้นฉบับเดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบตกตะลึงเลยถ้าเอาไฮไลท์แบบในนิยายมานะคะคือปรากฏว่านะคะเรื่องราวและหลักฐานที่แบบองค์หญิงหรูหนิงนั้นทิ้งเอาไว้เนี่ยเป็นการทิ้งไว้หลอกๆค่ะเพื่อนๆเป็นการหลอกนะคะซึ่งก็ทำให้ทางด้านของเซียนอ๋องเองเนี่ยก็หลงทางเช่นเดียวกันแล้วก็คิดคือสิ่งที่เขาคิดในตอนนี้มันจะไม่ใช่นะคะเรื่องจริงมันจะไม่ใช่แบบนี้ค่ะก็จะมีการพลิกไปพลิกมานะคะก็ปรากฏว่าองค์หญิงหลูหนิงนั้นต้องการจะล้อเล่นนะคะกับทางเซียนอ๋องนั่นเองก็ให้ทิ้งเบาะแสอะไรที่ผิดๆเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็การติดต่อทั้งหมดนะคะของตัวของเซียนอ๋องเองนะคะแล้วก็ตัวของตัวละครที่เป็นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือหรูหนิงนั่นเองก็จะมีความเกี่ยวข้องกันแต่ว่าก็โดนหลอกนะคะโดนหลอกกันไปหลอกกันมาค่ะตัวของเหยียนชิงนั้นนะคะนางเอกของเราจะเป็นตัวแปรที่สำคัญในการที่จะเปิดเผยเรื่องราวขึ้นมาได้นะคะก็คือมี feel ของเรื่องบันทึกปิ่นน่ะเพื่อนๆก็คือตัวของเหยียนชิงนั้นเหมือนกับมีเงาของหวงจือเสียนางเอกจากเรื่องบันทึกปิ่นมาเลยนะคะคือคดีที่มันเหมือนกับแบบจะต่อจิ๊กซอว์อย่างไงดีแต่อยู่ๆแล้วนางเอกของเราก็ปิ๊งนะคะฉลาดขึ้นมาแล้วก็อธิบายได้เป็นฉาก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 เลยนะคะ <laughs> มี feel เดียวกันของหวงจือเสียจากเรื่องบันทึกปิ่นนะคะก็ท่านใดที่ชอบในแนวนี้นะคะในแนวที่แบบโอเคเรื่องราวมันคลี่คลายออกมาแบบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะคะก็เรื่องนี้นะคะติดตามไปเรื่อยๆนะคะก็สนุกดีแล้วก็เรื่องนี้ก็จะใส่เรื่องราวของความรักเข้าไปเยอะด้วยนะคะมีการแต่งบทละครเพิ่มเติมรายละเอียดแบบที่แตกต่างไปจากในนิยายต้นฉบับเยอะนะคะก็ดูกันเพลินๆแล้วก็เรื่องนี้ดาราสวยสดใสหลายๆคนเลยนะคะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะดูเพลินดีนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ